แหมวันนี้คิดไม่ผิดเลยที่ใส่เสื้อสีชมพูมาทำรายการ
สดใสไปด้วยดอกไม้นะคะ
ค่ะฝากขอบคุณแฟนรายการกลุ่มสมัยที่ส่งดอกไม้มาให้ด้วยนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าวันหลังเนี่ยเอาเป็นเพชรดีไหม
ค่ะ แหมเข้ากับเรื่องราวการลงทุนของเราในวันนี้เลยคุณลูกปัดจะเอาสักกี่กะรัตดีคะ
<laughs> เป็นเรื่องอัญมณี ค่ะ ให้ดอกไม้ก็ดีใจแล้วค่ะ เพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยมีเรื่องเกี่ยวกับเพชรมาฝากกันด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าหลายๆคนนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยราคาเพชรนั้นปรับเพิ่มขึ้นเกือบทุกเดือนนะคะแล้วก็ตลอดมีแนวโน้มปรับเพิ่มสูงขึ้นด้วยเวลาซื้อเพชรมาถือเพชรไว้อุ่นใจแต่ว่าถ้าหากเวลาจะขายเนี่ยจะขายอย่างไรหรือว่ามีแนวโน้มการลงทุนอย่างไรมีเทคนิคมาฝากกันค่ะไปตามกันเลยค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่เราศึกษาในเรื่องของการลงทุนในอัญมณีกันมาหลายครั้งนะคะวันนี้ค่ะแพนอาสานะคะมาติดตามดูวิธีการที่จะมาลงลึกกันค่ะว่าวิธีการดูเพชรที่แท้จริงนั้นจะมีรูปแบบอย่างไรนะคะเขาจะต้องดูอะไรกันบ้างค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับคุณโสพลสมประสงค์บิวโดอินค่ะ โสพลนั้นเป็นเจ้าของเว็บไซต์ Town นะคะเป็นเว็บไซต์ที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของเพชรและอัญมณีค่ะรูปแบบของวิธีการที่นี่นะคะที่จะมีการสอนการดูเพชรนั้นจะเป็นอย่างไรไปพูดคุยกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณโสพลคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะก่อนอื่นเลยเนี่ยนะคะเวลาที่คนจะเข้ามาขอเรียนรู้เรื่องราวของการดูเพชรเนี่ยนะคะเขาจะต้องมีความรู้พื้นฐานไหมคะ
ครับ ครับ จริงๆแล้วคนทั่วไปไม่มีความรู้เรื่องเพชร อันนี้เราพอจะทราบได้
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องจำเป็นจะต้องให้ความสนใจในเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาเพชรก่อน
ค่ะ
ซึ่งหลายคนเนี่ยเชื่อว่าการดูเพชรเป็นเรื่องยาก ในความเป็นจริงแล้วการดูเพชรเป็นเรื่องง่าย
วิธีดูมันจะต้องดูถึงความเป็นน้ำหนัก
ครับ ครับ
ดูความสดใสหรือดูตำหนิดูยังไงคะ
ใช่ครับ เราก็จะดูนะครับว่า ความที่เขาสะอาด ความที่เขาสีเนี่ยคือสีของเขาเนี่ยเป็นสีขาวระดับไหน
ค่ะ
เราสามารถจะประเมินได้ เราสามารถจะเปรียบเทียบได้
ด้วย
ด้วยตาเปล่าก็ได้ครับ
ค่ะ
ครับ จริงๆแล้วการดูความสะอาดนะครับ เราสามารถดูได้ใช้กล้องขยายประมาณ 10 เท่า
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นสีนะครับ เราคงต้องเทีย
อืม
บสีจากเพชรที่เรารู้สีอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็เทียบกันนะครับว่าสีเขาเนี่ยจะตกที่สีไหน
อืม
การมองสีของเพชรเนี่ยนะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสิ่งที่คนเขาไม่รู้ สีของเพชรนะครับมี
ค่ะ
3 ระดับ 4 ระดับ ถ้ามองจากด้านหน้านะครับ
ค่ะ
สีทั้ง 3 ระดับสีหน้าตาเหมือนกัน
ค่ะ คือเป็นสีขาวอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับ ยกตัวอย่างเช่นสี
ค่ะ
D E F นะครับ น้ำ 100 น้ำ99
ค่ะ
น้ำ8 ถ้ามองจากด้านหน้านะครับเป็นสีเดียวกันนะครับ
ค่ะ
แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญก็แยกไม่ออก
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเราจะมีวิธีการเทียบสีเพชร ซึ่งเราสามารถที่จะคว่ำเพชรลงและเทียบกับเพชรทั่วๆไป
ค่ะ อืม
ที่เราสามารถที่จะรู้เกรดแน่นอนว่าสีไหนกันแน่
วิธีดูเพชรปลอมเพชรปลอมเป็นยังไงคะ
เพชรปลอมนะครับก็จะเป็นเพชรที่สังเคราะห์ขึ้นมา
ค่ะ
เพชรสังเคราะห์กับเพชรแท้เนี่ยจะแตกต่างกัน
อืม
เพชรสังเคราะห์จะมีลักษณะที่ดูได้ง่ายก็คือว่าเขาจะมี
ค่ะ
ความประกายและความแวววาวของเขานี่จะแตกต่างจากเพชรจริง
ค่ะ
ซึ่งผมเข้าใจว่าคงจะต้องใช้เวลา
สดใสมากกว่าหรือยังไงคะ
ครับเพชรแท้จะสดใสกว่าจะประกายดีกว่านะครับ
อืม ค่ะ
กับเพชรปลอมเนี่ยก็จะประกายสู้เพชรแท้ไม่ได้
ทีนี้เวลาที่ลูกค้าที่เขามาดูกับเราหรือว่า
ครับ
มาเรียนกับเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนกลุ่มไหนคะ
ครับคนกลุ่มใหญ่ที่สุดก็คือเป็นคนกลุ่มแต่งงาน
ค่ะ
คนกลุ่มที่ต้องการแหวนมั่นแหวนแต่งงานซึ่งจะ
ค่ะ
มีความรู้น้อย
อืม
แล้วก็ มีความต้องการสิ่งที่ดีที่สุด
ค่ะอยากจะให้แฟนนี่แหละนะ
ดัง ครับเขาต้องการเพชรที่สวยที่สุดให้
ค่ะ
กับว่าที่เจ้าสาวนะครับแล้วก็ต้องการเพชรที่สวยที่สุด
ค่ะ ค่ะ
ที่ดีที่สุดที่เขาจะหาได้
ค่ะ
ในงบประมาณที่เขามี
นี่ก็ถือเป็นข้อคิดนะคะของคุณผู้ชมค่ะที่อาจจะสนใจลงทุนในเพชรนะคะจะต้องมองไกลๆหน่อยสำหรับคนที่จะซื้อไปใช้เองส่วนคนที่จะลงทุนในธุรกิจอัญมณีอยู่แล้วก็สามารถที่จะมาศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะกับเว็บไซต์ข่าวด้วยค่ะวันนี้ขอบคุณคุณโสพลมากนะคะ
ครับ
คุณโสพลนี่ถือว่าไม่ธรรมดานะคะเพราะว่าเจ้าตัวเองเนี่ยสามารถที่จะเจียระไนเพชรได้ถึง121เหลี่ยมสูงที่สุดในโลกด้วย
ค่ะ โอ้โห ถ้าคุณผู้ชมจะมาให้ปัดเนี่ยแค่เป็นเพชรแท้ปัดก็ดีใจแล้วค่ะเม็ดเล็กๆก็ยิ้มแล้วค่ะ
อ๋อค่ะเอาละค่ะนี่ก็คือเรื่องราวนะคะที่นำมาฝากกันค่ะส่วนใครสนใจจะขอคุณลูกปัดเนี่ยไปพูดเป็นการส่วนตัวได้นะคะกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ